เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับเกม Ark Survival นะครับ ในเซิร์ฟทะเลทรายนะครับ เรียกได้ว่าห่างไปเกือบๆจะปีอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาใหม่ แล้วก็จะเปิดโปรเจกต์ใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า ARK Monster นะครับผม เพราะว่าตัวเกมเนี่ยที่ผมหยุดไปก็เพราะว่า mod เก่านะครับมันเสีย ก็เลยทำให้ไดโนเสาร์เราเนี่ยหายไปหมดเลยนะครับ ที่ยังเหลือๆอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นเลเวลนะครับ แล้วก็มังกรของพวก Official อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ไดโนเสาร์ Official นะครับ ก็ยังคงเหลืออยู่ อ่าโอเคก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเตรียมอุปกรณ์ไปก่อน ผมต้องไปรวบรวมนะครับไดโนเสาร์เพิ่มเติมก่อน ไอตัวนี้เป็นไงบ้างเนี่ย มาอยู่เป็นแบบว่าไอหัวแบบแขวนผนังไปแล้วเนี่ย แล้วมันเข้าไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะ อ่าโอเค แล้วก็เดี๋ยวผมพายตัวนี้มาด้วยดีกว่า ไว้ใช้แบบพยากรณ์อากาศนะครับ มากับพี่ด้วย เดี๋ยวต้องมาหาของใช้ก่อน ไม่รู้ว่ามีอะไรเหลือบ้าง ชุดเกราะเหล็กยังมีอยู่ แต่ว่ามันจะร้อนเกินไปก็ต้องใช้เป็นชุดเกราะธรรมดานะครับ อันนี้กางเกงเก่าที่เราเคยใช้นี่หว่า กางเกงสีขาวเนี่ยออกไปครับ แล้วก็จะมีหมวก มีรองเท้า ถุงมือด้วย ถุงมือก็จะใช้อันไหนดี เอาเป็นอันนี้ก็ได้มั้ง มีลูกปืนบาซูก้า แล้วก็มีบาซูก้าให้ อ่าโอเค อาวุธมันน่าจะมีแค่นี้แหละ แล้วก็ผมต้องการเป็น crossbow จะ craft ได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ engram นี่รู้สึกว่าจะหายไปนี่หว่า สงสัยว่าต้องมาเรียนรู้ engram หมดเลยมั้งเนี่ย เพราะว่าผมก็เพิ่ง up level ไปนะครับ โอเค แล้วก็ลูกดอก ผมต้องการลูกดอกยาสลบด้วยเนี่ย Stone Arrow แล้วก็ Tranquil Arrow นะครับ แต่ว่าการจับพวกปีศาจอะไรพวกเนี้ย มันก็จะจับยากขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ mod ช่วยนะครับ ก็จะมีพวกไดโนเสาร์กับพวก monster เนี่ยเกิดผสมกันนะครับ อ่าโอเค ตอนนี้ผมต้องการลูกดอกยาสลบก็คงจะ craft ไม่ได้หรอกมั้ง อาจจะต้องใช้เป็นสากกระเบือไปก่อนนะครับ ตอนนี้ มาเรียนรู้ engram ของสากกระเบือก่อนดีกว่า เพราะว่า damage ผมก็เยอะอยู่ สากกระเบือมันอยู่ตรงไหนไม่ได้ลืมแล้ว หาไม่เจอ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เจอผมก็ไม่เครียดอยู่แล้ว เดี๋ยวใส่ชุดเกราะไปเลยนะครับ ใช้บาซูก้าก็ได้ โอเคเรียบร้อย ผ่านหน้าวันนี้ใช้เป็นผีเสื้อดีกว่า เมื่อกี้มีผีเสื้ออยู่ ของกินมีเหลือบ้างไหม ของกินไม่มีเลยครับ มีแต่เนื้อเน่า แล้วก็ในอันนี้มีอะไรบ้าง มี skin อยู่ เฮ้ย เอา skin ไปด้วยดีกว่า นี่ไงอาวุธมีเพียบนะครับ เอามาก่อน crossbow ก็มี ยังดีว่ามีของเหลืออยู่บ้างนะครับ แล้วก็มีลูกธนูเหลืออยู่ แต่อยากจะได้เป็นลูกดอกยาสลบมากกว่า แล้วก็มีขวานนะครับ เตรียมมาด้วย โอเค อย่างอื่นก็คงจะไม่ได้ใช้หรอกมั้ง crossbow อันนี้ เดี๋ยวเอามาเลยแล้วกัน อ่า โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็เตรียม reload ให้พร้อมก่อน reload มา เดี๋ยวขอสลับอุปกรณ์นิดนึงครับ อ่าเรียบร้อยไปเป็นไงบ้าง ไม่เจอพี่นานเลย เหงากันหรือเปล่า ไปกันดีกว่า speed up ได้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ speed up ไม่ได้นี่หว่า ไอ wyvern ตัวนู้นน่าจะเป็นของผมนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมใช้เป็น wyvern ไปดีกว่า ข้างบนนู้นเหมือนจะเห็นอะไรแวบๆ เดี๋ยวขอขึ้นมาดูบนนี้ก่อนนะครับ มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย ถ้าไม่มีก็ไปต่อเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะสำรวจที่ภูเขาใกล้บ้านเราก่อนเลยนะครับ มีอะไรให้จับบ้างไหมโอ้โหด้านหน้าดูดิ โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ ตัวอะไรวะเนี่ย เราเจอ monster ตัวแรกเลยครับ แต่ผมว่ามันเหมือนกับระดับบอสไปเลยทีเดียวเนี่ย อลังการมาก น่าจะเป็นพวกหุ่นเหล็กหมูป่านะครับตัวนี้ ปล่อยไว้ก่อนดีกว่า เราจะจับตัวอะไรได้บ้างวะเนี่ย อุ้ย ข้างล่างนี่มีตัวถือดาบด้วย สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวเราต้องการเป็น spy card ก่อน เปิด engram มานะครับ เลเวลเท่าเดิมก็จริง แต่ว่า engram มันหายไปเยอะ spy card นี่มันใช้อะไรบ้างวะเนี่ย ขอดูก่อนนะครับ ใช้คริสตัลไฟเบอร์หนังแล้วก็ไม้เอาโอเค อุ้ยตรงนู้นมีคนยิงบาซูก้าด้วยเหรอ อ๋อไอตัวนี้มันยิงบาซูก้าได้นะครับนั่นไงที่หลังมันเป็นปืนใหญ่อยู่ น่าจะเป็นปืน cannon เดี๋ยวเราหลบมาก่อน ผมต้องการไฟเบอร์นะครับ มาเก็บไฟเบอร์ก่อน ช่วงแรกๆนี้ก็เราใช้เป็นไดโนเสาร์ official ไปก่อนนะครับ หลังจากที่เราเริ่มโหดแล้วก็เราจะใช้เป็นของ monster แล้ว โอเค เก็บไฟเบอร์มา แล้วก็เดี๋ยวฟาร์มหินฟาร์มอะไรมาด้วย ตีมาตีมา โอเค ประมาณนี้ก่อน หุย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 เดี๋ยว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 รีบไปรีบไป โอ้ มีการติดพิษมานิดหน่อย ไปกันก่อนไปกันก่อน เมื่อกี้ตอนที่มาจากบ้านก็ลืมเอาเป็นคริสตัลมาด้วยนะครับ ไม่งั้นก็น่าจะง่ายกว่านี้ ผมจำไม่ได้แล้วว่าคริสตัลในเซิร์ฟนี้มันได้ตรงไหนเนี่ย น่าจะอยู่แถวๆนี้ละมั้ง แต่ว่าเราบินช้าไปนิดนึง อาจจะเสียเวลาหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนู้น ผมเจอเสือครับ หน้าตามันดูเท่ว่ะ อ๋อ นี่เป็น Sabertooth แน่นอนเลย เฮ้ยดูดิ สุดยอดอะ คือมันจะคล้ายๆกับในตัวของพวกโปเกมอนอะไรพวกนี้เลยนะครับ เท่มาก เท่มาก อลังการ อลังการ แล้วก็ไอตัวนี้นักรบ โอ้โห มีแต่ตัวเท่ๆทั้งนั้นเลยว่ะ อันนี้น่าจะมาจากเกม อาร์ พี จี นะครับ ใครเคยเล่นมาก็น่าจะรู้ว่าเกมอะไร โอเค เดี๋ยวผมต้องการคริสตัลก่อนตอนนี้ เชื่อว่าตอนนี้คนดูก็น่าจะแบบกำลังตื่นเต้นกันอยู่กับตัวแปลกๆที่โผล่เข้ามานะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง ผมขอแบบว่าหาอุปกรณ์ช่วยตัวเองก่อน ตอนนี้คงจะทำอะไรมากไม่ได้ ข้างหน้าตรงนี้คริสตัลนะครับ เจอแล้ว เฮ้ย อันนี้มันก้อนเกลือไม่ใช่เหรอ ก้อนเกลือหรือว่าคริสตัลเนี่ย ลืมไปแล้ว เดี๋ยวลองตีดูก่อน นี่ไงคริสตัล อ่าได้แล้วครับ โอเค spy card ไม่น่าจะมีปัญหา ขาดอะไร ขาดหนังแล้วก็ไม้ โอ้โห หนังก็ต้องไปฆ่าก่อนนะดิ จะฆ่าตัวอะไรเดียว โอ้โห โอ้โห โหด โหดมาก โหดมาก ดูดิ โอ้โห หน้าตาโคตรอลังการน่ากลัว หุย นี่ไงหนังฟรี เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ผมมีแววว่าจะได้หนังฟรีครับ เดี๋ยวต้องระวังตัวนี้ก่อน มันมาได้ไหม ไม่น่าจะได้ครับ มันติดบั๊ก ถึงมันจะโหดแต่ว่ามันไม่ฉลาดครับผม <laughs> เราฉลาดกว่า ขอหนัง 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 ไป โกย ไปเลยเว้ย ไอตัวต้นไม้นั่นวิ่งช้าครับ ไปก่อน เดี๋ยวลองโรยพิษดู โรยพิษกดอะไรแล้วเนี่ย กดคลิกซ้ายเหรอ นี่ไงเจอพิษไป เป็นไงแล้วหนู ฮะ นิ่งไปเลยครับ ได้เวลาโกยกันแล้ว ตอนนี้เราขาดแค่ไม้อย่างเดียวนะครับ ไม้ก็มาเอาด้านล่างตรงนี้ ข้างล่างนี่ตัวอะไรรออยู่เนี่ย โอ้โห monster ปีศาจเพียบไปหมด เดี๋ยวเรามาจอดตรงนี้ก่อน น่าจะได้อยู่มั้ง จริงๆผมก็มีเลือดเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูพลังผมดีกว่า เลือดเราตอนนี้นะครับ สามพัน กับ สิบ แล้วก็ damage แปดร้อยนะครับ speed หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า น่าจะสู้กับมันได้มั้ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ไม่รู้ว่ามันโหดหรือเปล่า อ่าโอเค ตอนนี้ผมได้ไม้มาแล้ว เดี๋ยวผมได้กล้องก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อย กล้องก็ติดไว้ที่เลขแปดอ่าโอเค มาอยู่ที่เลขแปดอัตโนมัติเลยนะครับ ไอตัวที่อยู่ด้านหน้าเราตอนนี้นี่เป็นมดนะครับผม เป็นทหารมดเลเวลสิบสองวิแล้วก็อันนู้น อ๋อ อันนี้ Thorny Dragon โอเค มีตัวธรรมดาด้วย แล้วก็ไอตัวไกลๆนู้นอะไรวะเนี่ย ที่มันจะคล้ายๆกับคน อ๋อ เป็น skeleton ครับ royal เป็นทหาร เขาเรียกว่าอะไรวะ ทหารโครงกระดูก โอเค แล้วก็ด้านล่าง โอ้โห ยิงบาซูก้าอยู่เลย เดี๋ยวเราจะลงไปที่ด้านล่างสุดก่อน ผมจะต้องไปหาจับตัวอะไรสักตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะจับด้วยหนังกระติกก่อนก็ได้มั้ง เฮ้ย มังกรก็มีนี่ ทางขวาเรามีมังกรอยู่เนี่ยครับ เป็น wyvern แล้วก็ที่หลังนี่น่าจะเป็นที่จับในการขี่ อ่าโอเค ไป craft หนังกระติกกันดีกว่า อุปกรณ์น่าจะพอแล้วมั้ง เดี๋ยวลองพิมพ์ slingshot ไปดูนะครับ slingshot คืนนี้ อ๋อ เรามีอยู่แล้ว แล้วก็ทำการ craft มาเลยดีกว่า ไปจับสัตว์ประหลาดด้วยหนังกระติก <laughs> มีที่ไหนวะเนี่ย ก็มีแต่ผมนี่แหละทำ มาลองดูกันว่าผมจะจับได้หรือเปล่า บาซูก้านี่ขยับไปที่เลขหก โอเค แล้วก็ข้างล่างนี่น่าจะเป็น wyvern ผม น่าจะปลอดภัยอยู่ เดี๋ยวเป็นผีเสื้อจอดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ข้างบนนู้นอะไรเนี่ยมันจะเป็นไดโนเสาร์นี่หว่า reload ลูกกระสุนก่อน อ่าโอเค ข้างหน้าเรานี่จับยากไหมเนี่ยตัวนี้ ตัวด้านหน้านี่ชื่อว่าโอ้โหชื่อยาวนะครับมาฮัมวอริเออร์เลเวลยี่สิบ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า จริงๆผมอยากจะได้แว่นขยายมากกว่าจะได้ดูค่าสลบ โอเคเอาแว่นขยายมาด้วยดีกว่านะ อุปกรณ์รู้สึกว่าจะ craft ไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรลองดูเลยก็ได้วะเป็นไงเป็นกันมา เมื่อกี้มันเดินไปไหนแล้วเอาไอ้ตัวนี้เลยก่อนเลเวลยี่สิบ ต้องลองดู โอเค นี่จัดหนังกระติกไป เข้ามาวิ่งช้าอยู่ ยิงไปเด้อัดเข้าหัวไปอัดเข้าไป เดินเข้ามาเลย ล็อกหลบมาทางด้านนี้ก่อน ตามพี่มาตามพี่มา เดินมาแล้วครับ ยิงไปก่อนครับโดนอยู่ ผมจะยิงมันไปเรื่อยๆแบบนี้แหละน่าจะได้ อ่าโอเคไป ผีเสื้อหน่อยผีเสื้อหน่อย เดี๋ยวต้องใช้ท่าโรยพิษก่อน โรยพิษไปก่อน เป็นไงโดนไหมโดนแล้วครับ ใช้ประโยชน์ได้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวลงมายิงก่อน นี่ยิงต่อไป โอ้โหไม่ทันว่ะไม่เป็นไรครับยังไงผมก็ไวกว่ามันอยู่แล้ว มันไปตีผีเสื้ออยู่อุ้ยตีกระหน่ำเลยว่ะ ยิงเข้าไปครับ ยิงเข้าไป แลกหมัดกันไหมผมว่าหมัดผมก็แรงอยู่ ลองหมัดดูนะครับแลกไปแลกไปยืนทิ่มแลกกันเลยครับ มันต้องสไตล์แบบเกม อาร์ พี จี ทิ่มไปเด้ทิ่มไปเด้ทิ่มไปเด้มาเด้เออล่วงเลยครับผม <laughs> เป็นไงไรหนูตัวนี้จับได้แน่นอน อ๋อมันเป็นตัวเมีย แต่ว่าหน้าตามนี่อย่างโหดเลยครับเดี๋ยวใส่เนื้อน่องไปก่อน โอเค ไม่รู้ว่ากินอะไรเหมือนกันใส่เนื้อน่องไปแล้วก็เบอร์รี่นะครับ แล้วก็อัดเบอร์รี่ดำไปด้วย เรียบร้อยครับนอนนิ่งไปแล้ว เดี๋ยวระหว่างที่รอก็ไปสำรวจรอบๆบ้านดูก่อนนะครับ ผมค่อนข้างจะรู้สึกว่าตื่นเต้นมากวันนี้ ที่ได้มาเล่นกับเซิร์ฟทะเลทรายเอาเรียบร้อยแล้ว <laughs> ยังไม่ทันจะไปเลยจับได้แล้วไอ้บ้าเอ้ยทำไมจับไวจังวะเนี่ย จับได้ไวก็ดีแล้วลงจอดตรงนี้ก่อน อ่าโอเคเฮ้ยเหมือนไวเวอร์เราจะไม่มีของกินนี่หว่า อาหารไม่มีเลยครับหายหมดเลย แต่ว่าอุปกรณ์ดีๆก็มีเยอะอยู่นะครับเหล็กมีอยู่ประมาณ สามสี่ร้อย อ่าโอเคก็เดี๋ยวไอ้ตัวนี้รออยู่นี้ก่อน ผมว่าเรากลับไปที่บ้านเพื่อหลอมเหล็กก่อนนะครับ แล้วก็จะได้ไปหาอาหารให้กับมังกรเราด้วย มังกรจอดชั้นสามได้หรือเปล่าเนี่ยลองดูนะครับอ่าโอเคได้อยู่ อยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่มา แล้วก็ขอเหล็กด้วย เตรียมเหล็กมาก่อน เหล็กน้ำหนักโคตรเยอะเลยนะครับ แล้วก็มาใส่หลอมเอาไว้ ใส่เข้าไป น้ำมันไม่มีน้ำมันเอาในนี้เมื่อกี้เหมือนจะเห็นอยู่ มีอยู่สี่กระปุกจะพอเหรอวะเนี่ย เหล็กตั้งเยอะ น่าจะไม่พอมั้ง ไม่เป็นไร เอาแค่นี้ไปก่อน ในนี้มีเหลือบ้างไหมอะอ๋อในนี้เหลือเพียบ โอเค ร้อยหกสิบก็น่าจะพอครับ ใส่เข้าไปเลยอ่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลืมบอกไปอย่างนึงนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ก็ผมจะเอามาแทนเป็นโปรเจกต์ของโปเกมอนนี่แหละเพราะคิดว่าหลายๆคนก็คงจะเบื่อนะครับก็เลยไม่ค่อยชอบดูมั้งเห็นกดไลค์น้อยมาก เราจะใช้โปรเจกต์นี้แทนเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ไวเวิร์นจะเอามาจอดไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวต้องไปหาอาหารด้วยลืม เมื่อกี้ข้างบนมันมีตัวใหญ่ๆอยู่ตัวหนึ่งน่ากินอยู่ ตัวไหนเอ่ยเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนก็ได้นี่กัดไปก่อนโดนไหมเนี่ยไม่โดนครับ ไม่โดนก็ไม่เป็นไรเอาตัวนี้แล้วกัน อันนี้เนี่ยเป็นทีเล็กหรือไม่ก็กีก้า กินไปก่อนนี่เรียบร้อยครับทีเล็กเลเวลเจ็ดสิบสอง โอเค เนื้อน่าจะได้มาเหลือเฟือ แล้วก็เดี๋ยวป้อนอาหารแบบป้อนเองเลยดีกว่า ป้อนไปแบบนี้เลยนะครับ มันจะได้รีเลือดไวๆนิดนึง อัดเข้าไปอัดเข้าไป ตัวผมก็หิวอยู่เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวก็จะต้องหาอะไรกินบ้างแล้ว ไอ้ต้นไม้นี่ดูเหมือนว่าอยากจะเข้ามาตีเราหน้าดูนะครับ แล้วก็ขอเนื้อน่องออกมาก่อน โอเคเดี๋ยวต้องจัดให้มันหน่อยครับ จัดด้วยพลังสายฟ้าโอ้โห ทีเดียวกิ้งเลย สุดยอดสุดยอด ในตัวมีอะไรบ้างวะเนี่ยเดี๋ยวสำรวจในตัวไม่ได้ ลองฟาร์มดูก่อนอ๋อได้เป็นไม้นะครับแล้วก็เป็นแทสเออมันก็สมจริงดีว่ะ มันค่อนข้างจะให้แบบวัตถุดิบมาสมจริงมากนะครับ โอเคแล้วก็มาด้านนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปเล่นในตัวที่เราจับมาเมื่อกี้ดีกว่า มันได้อยู่ด้านล่างตรงนี้ ส่วนมังกรก็จะอยู่นี่ครับตรงนี้เป็นอาณาจักรของผม คงไม่น่าจะมีใครทำอะไรได้ อ่าไปกับพี่เอาขี่ไม่ได้อะตัวนี้โอ้โหเสียดายว่าขี่ไม่ได้ ไม่เป็นไรเพิ่ม damage ไปก่อน ก็เลยไม่รู้เลยว่าเมื่อกี้มันกินอะไรนะครับเพราะว่าผมจำไม่ได้ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปหาอาหารกินก่อนนะครับ เอาเนื้อไปย่างในบ้านดีกว่า รอไม่นานก็น่าจะได้มาสักสี่ห้าสิบ โอเคลงจอดตรงนี้ แล้วก็เปิดประตู เดี๋ยวมาเอาน้ำมันด้วย น้ำมันเอามาสักร้อยหนึ่ง แล้วก็เนื้อเรานะครับเมื่อกี้ มีอยู่ห้าร้อยกว่า อ่าโอเคแล้วก็เติมน้ำมันเข้าไปสักห้าก็พอมั้ง เดี๋ยวผมจะลืมแบบปิดนะครับ มันจะเสียดายน้ำมัน รอย่างก่อน ไอตัวนี้ปิกาจูทำไมสีมันหายไปอะ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าเคยทาสีไปแล้วไม่ใช่หรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เนื้อเป็นไงบ้าง ยังย่างไม่เสร็จเดี๋ยวลองดูยาเขียวดูดิ มียาเขียวบ้างไหมเนี่ย โอ้โหไม่มียาเขียวเลยเหรอ แล้วก็ในนี้เหลืออะไรบ้าง เหลือโพลิเมอร์แล้วก็มีคริสตัลมีน้ำมัน ไม่น่าจะได้ใช้ อันนี้เป็นเลื่อยนะครับไม่มีประโยชน์กับพวกแบบตัว mod อะไรพวกนี้ เนื้อได้ยังเนี่ยได้มายี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ก็กินไปก่อนแล้วกัน โอเคแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเกินไปครับเดี๋ยวไปหากินเอาข้างหน้าก็แล้วกันไป ใช้มังกรนี่แหละไวดี ผีเสื้อมันบินช้า แล้วก็มี airdrop ด้วยเฮ้ยไอตรงนี้มายืนแบบเท่เลยครับดูดิข้างบนเนี่ย กัดไปสักทีหนึ่งทักทายหุยไม่ตายว่ะ เฮ้ย ไม่ตายแบบนี้ แสดงว่าเลือดเยอะจริงครับมังกรเราไม่ใช่กากานะเดี๋ยวให้ดู damage damage สองหมื่นหกพันคิดดูดิเมื่อกี้มันรอดมาได้อะ เป็นไปได้ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรอุ้ยโอ้โหเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยอ๋อหมาป่า ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่นี่เฮ้ยหมาป่าแต่ว่าหน้าตาใหม่ หน้าตาเมื่อกี้ดูเท่มาก โอเคเดี๋ยวต้องไปหาจับซะแล้ว ผมว่าหน้าตาเมื่อกี้ดูแวบๆคล้ายๆกับการูลูมอนนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นไอเสือ Sabertooth นี่ก่อนดีกว่ามั้ง น่าจะใช่ครับ ขอดูก่อนเลเวลสี่สิบสี่ โอ้โหหน้าตาเท่มาก โอเคเอาตัวนี้แหละ ผมจะจับมันด้วยหมัดนะครับลองใช้หมัดต่อยดู น่าจะได้อยู่ เข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้โหไอตัวที่ไม่เกี่ยวนี่เสือกจังเลยนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาไงดีวะเนี่ยมันมาทั้ง สามสี่ ตัว ต้องจัดการแมงป่องก่อนนะครับ เก็บทีละตัว จัดไปจัดไปแมงป่องตายไปก่อน ค่อยๆล่อมาค่อยๆล่อมา ไอเสือวิ่งไวเดี๋ยวเอาไอเสือก่อนก็ได้ต่อยไปต่อยโอ้โหโอ้โหตีแรง ตีแรงครับผม damage แรงมาก แย่แล้วครับแย่แล้วครับ แต่ว่าต้องลุยอะต้องลุยอะทิมไปก่อน ทิมแรกไปทิมแรกไปทิมแรกไปมาดิเออ สองลุมหนึ่งก็เอาดิมาดิเออต่อยต่อยต่อยเลือดเราตอนนี้กำลังลงแบบรัวๆนะครับ เพราะว่าก่อแหกไปแล้วอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีต่อยต่อยตามไปเรียบร้อยครับเสือน็อกไปก่อน ต่อด้วยตัวนี้ครับผมมาดิทิมกันคนละทีสองทีโอ้ยหงายเก่งเรียบร้อยกรรมการอยู่ไหนนับหน่อย <laughs> โอ้เรียบร้อยชนะน็อกนะครับสองต่อหนึ่งก็ยังชนะมาได้ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดูไอ้ตัวนี้ก่อนเอาเพิ่งจะหาชื่อมันเจอนะครับไอ้ตัวนี้เป็นหนูนะครับผม เป็นหนูผสมกับคนเป็นหนูกลายพันธุ์นั่นแหละ แล้วก็สำหรับตัวนี้เป็น Sabertooth เลเวลสี่สิบสี่ น่าจะกินเป็นเนื้อน่อง ใส่เนื้อพลามไปก่อน แล้วก็ไอ้หนูเนี่ยเอาเป็นเนื้อธรรมดาก็แล้วกันครับ โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดไม่พอไงก็ค่อยใช้มังกรไปฟาร์มแล้วกัน วิ่งไปก่อน ขอไปฟาร์มแป๊บ มังกรมีเนื้อเหลือไหมเหลืออยู่ยี่สิบเจ็ด เอามาด้วย แล้วก็ระหว่างที่รอการ tame นี่ก็ ไปหาแบบว่ากินเนื้อแถวๆนี้ ข้างหน้าแมงมุมนี่ครับ เจอพลังสายฟ้าไปทีเดียวอยู่ ชื่อว่า Giant Spino เฮ้ยไปโดนใครไปด้วยตัวจิ๋วๆเรียบร้อยไปแล้วโทษที มองไม่เห็นไงตัวมันเล็กเกิน แถวนี้ไม่มีใครให้เนื้อน่องเลยเนี่ย มีตัวไหนให้เนื้อน่องบ้างไหม ตัวข้างหน้านี่ตัวอะไรหน้าตาประหลาดประหลาดกัดไปเบาๆหนึ่งที อันนี้แมลงกัดไม่โดน ปล่อยมันไปแล้วกัน แล้วก็อันนี้อะไรวะเนี่ย เหมือนจะมีตัวเล็กๆเดินอยู่เดี๋ยวขอลงมาดูก่อน เฮ้ยอันนี้เป็นแมว ดูเหมือนว่าจะเป็นพันธมิตรนะครับ เป็นหัวหน้าแมวด้วยครับ Chief Cat จับได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวลองหน่อยก็ติ๊กดีดหัวมันสักทีนึงก่อนดิ ทักทายเพื่อนหวัดดี เฮ้ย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 ไล่เวทไล่เวทอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห มึงมึงอุ้ยตัวนี้โหดจริงว่ะ ไอตัวนี้ทำเป็นเล่นไปครับ damage โคตรแรง แรงกว่าหมาป่าเมื่อกี้อีก เดี๋ยวเดี๋ยวให้มังกรลงจอดก่อน จอดก่อนจอดก่อน เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าไม่มีมังกรนี่ไม่แน่ผมอาจจะแย่ก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูตัวที่เรา tame ไว้เมื่อกี้ดีกว่าเป็นไงบ้าง เหมือนจะจับได้แล้วนะครับเรียบร้อยได้มาอีกสองตัว สุดยอดไอ้หนูขี่ได้เว้ยเฮ้ยเออแต่ว่าน้ำหนักเกินนะครับเพิ่มน้ำหนักไปก่อน ชุดเกราะผมแหกหมดเลยเนี่ย แล้วก็เลือดไปด้วย แสดงว่ามันกินเนื้อแล้วก็ damage นะครับอัดไปรัวๆ damage ไป สองพันห้าร้อย แล้ว ผมไม่ต้องลอง test ระดับแรกหรอกเพราะว่า ตัวต่างๆนี่ค่อนข้างจะโหดดูด้านนู้นดิ มีการแบบสู้รบกันด้วย ไอตัวข้างล่างตัวนี้หน้าตาคล้ายกับตัวที่มันอยู่แบบในนรกนะครับตัวนี้ดูดิ อุ้ยหน้าตาน่ากลัวว่ะชื่อว่า ชื่อว่าอะไรวะเนี่ยเกลมลิน อ่าโอเคแล้วก็เดี๋ยวลองขี่เสือดูดิขี่ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเสือขี่ได้เลยนะครับ น้ำหนักอะไรไม่มีปัญหา ค่าพลังมาเดิมๆได้เลือดมา สองพันแปดร้อยแปดสิบ นี่ครับ damage อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด speed หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับโอเคอยู่ได้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวลองฆ่าตัวนี้ดูกัดไปอันนี้ค่าพลังเดิมๆลองดูนะครับสู้ได้หรือเปล่าไม่รู้ ตัวละครผมนี่หิวนิดนึงกินเนื้อไป เมื่อกี้น่าจะกัดไปประมาณสัก สามสี่ ทีได้ โอเคถือว่าเป็นเสือที่ค่อนข้างจะดีเฮ้ยแล้วก็ทีเล็กตัวนู้น เลเวลเท่าไหร่เนี่ยดูก่อนเลเวลสิบสองน่าจะสบายๆครับ เดี๋ยวผมจะขอใช้ค่าพลังเดิมๆไปก่อน น่าจะได้อยู่ กัดไปมา ทีเล็กปะทะกับ Sabertooth นะครับสายพันธุ์ใหม่ กัดเข้าไป น่าจะได้น่าจะได้ทีเล็กตอนนี้มีเลือดออกมาแล้วนะครับผม อย่าหนีแต่ว่าเราโจมตีช้าไปนิดนึง กระโดดกัดไม่ได้ด้วยโอเคไล่กัดต่อไปครับ มากัดพี่นี่ดิเฮ้ยไปกัดตัวอื่นอยู่ได้มานี่ ไม่ให้หนีโดนอยู่โดนอยู่ damage เราค่อนข้างจะกว้างนะครับกัดต่อ กัดให้มันตายเยี่ยมมากเยี่ยมมากลูกพ่อ กัดต่อไปอีกนิดเดียวเลือดมันสาดนะครับเรียบร้อยกระเด็น โอ้โคตรมันเลยครับอุ้ยแล้วก็ไอ้ตรงนู้นตัวอะไรเนี่ย ไอ้ตัวใหญ่นี่รู้สึกว่าจะเป็นตัวใหม่นี่หว่า มันเกิดในทะเลทรายได้ด้วยเหรอ ตัวนี้ชื่อว่าเมกาเทเลียมเคยไปจับมาแล้วนะครับในเซิร์ฟของ Crystal Isle แล้วก็มีของอะไรบ้างไหมเนี่ย ของดีไม่ค่อยมีแต่ว่าเดี๋ยวขอเก็บเบอร์รี่มาก่อน เอามาใช้แบบชั่วคราวนะครับ ไม่ได้ซีเรียสมาก อ่าโอเคแล้วก็ทีนี้เริ่มอัพกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อกี้ค่าพลังเดิมๆก็สามารถชนะตัวธรรมดาได้แบบสบายๆเลยนะครับ พวกทีเด็กอะไรพวกเนี้ยชิวๆมาก speed ผมต้องการที่สามร้อยก่อน อ่าโอเค speed ไปสามร้อยนะครับ แล้วก็เลือดรัวๆเลย เอาให้โหดไปเลยครับ จริงๆผมก็ไม่ได้ปรับเซิร์ฟเยอะหรอก แต่ว่ามันขึ้นเยอะเองนะครับ เซิร์ฟผมปรับไว้ประมาณคูณห้ากับคูณเก้านะครับสำหรับค่าพลังเนี่ยวิแล้วก็ไอตัวนู้น เหมือนจะเป็นหมูป่าแบบหน้าตาสวยงามเลยครับ ชื่อว่า Giant Wild Hog Level สิบสอง โอ้โห มีแต่ว่า monster แบบเท่ๆงั้นเลย เดี๋ยวฆ่าตัวนี้ก่อน กัดไปหนึ่งที เรียบร้อย ไอตัวนี้เดี๋ยวค่อยมาจับนะครับ น่าจับอยู่เหมือนกัน ผมไม่มีลูกดอกยาสลบ น่าจะเดินต่อยไม่ได้หรอมั้ง ไอการเดินต่อยนี่จะได้เฉพาะกับแบบตัวเลเวลน้อยๆ แต่ว่ามันก็ต้องลองดูอ่ะ เดี๋ยวผมลองดูก็ได้ เดี๋ยวลอง passive ดูก่อน อ่าโอเค แล้วก็เดี๋ยวย่องมานะครับ ผมชอบท่าเดินมันอะเท่ดี ตัวนี้เลเวลแปดไหวอยู่ โอเค ต่อยเข้าไป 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 เป็นไง เป็นไง สู้ไหม เข้ามาเลย เข้ามาเลย โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ เฮ้ย ตีแรงว่ะ ตีแรงกว่าไอ Sabertooth อีกนะครับ เฮ้ย หนีแล้ว หนีแล้ว โอเค แสดงว่าหมัดเราแรงมาก ตามต่อย ตามต่อย วิ่งตามไป ต่อย ไม่โดน มาดักหน้าก่อน เฮ้ย มันติด มันติดแล้ว ต่อยตูด ต่อยตูด ต่อย ต่อย เรียบร้อยร่วง อ่า โอเค สลบไปแล้วครับ ตัวนี้มันกินอะไรวะเนี่ย ลืมไปแล้ว มันน่าจะกินเป็นเนื้อหรือเปล่าเนี่ย ไม่เนื้อก็เบอร์รี่ เดี๋ยวไม่เป็นไร เราใส่ไปก่อนก็ได้ เฮ้ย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 เหมือนจะเห็นอะไรแวบๆ อะไรวะ อ๋อ ไม่มีอะไร น่าจะเป็นใบไม้ปลิว <laughs> ตกใจไปได้ โอ้โห ตกใจเซิร์ฟเวอร์เลย ใส่เบอร์รี่ไปแล้วก็เนื้อน่อง อ่าโอเค ถ้าเกิดว่าจับได้จริงก็น่าจะกินประมาณนี้ครับ ไม่หนีจากนี้หรอก แล้วก็ทีนี้ก็ไปฝั่งนู้นกันต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยวนมาก็ได้ หิวอีกแล้วครับ กรณีที่แบบว่าเราเลือดลงเยอะเนี่ยมันก็จะหิวไว โอเคลุยกันต่อ เสือนี่ รู้สึกว่าจะไม่รีเลือดนะครับ เดี๋ยวลองกดใช้อาหารดูดิ บางทีเราก็ต้องแบบ remote use ด้วย เพราะว่ามันกินเองมันจะกินช้าไง โอเคครับ ก็ตอนนี้เลือดรีเต็มแล้วครับ ไปลุยกันต่อเลยดีกว่า โอ้โห ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย ดูแล้วค่อนข้างจะเป็นสายแท้งนะครับ โอ้โห เท่ว่ะ ชื่อมันเหมือนกับไอตัวที่เราจับมาเลยนี่หว่า น่าจะเป็นตัวเดียวกันมั้ง แต่ว่ามีอาวุธไม่เหมือนกันนี่ แล้วก็กำลังตีกับกวางอยู่ด้วย กวางตัวนี้ผมว่าน่าจะขี่ได้ เดี๋ยวเราฆ่าไปเลยดีกว่า part นี้ผมขอเวลไอตัวนี้ก่อน โอเค ฆ่าไปครับ เอาให้ตายหมด เรียบร้อยไปหนู ได้เพลมาด้วย แล้วก็เดี๋ยวไปดูไอตัวเมื่อกี้ที่ได้ยังไม่รู้นะ เมื่อกี้ผมก็ใช้เวลาแบบการรีเลือดประมาณห้านาที นี่ไงเรียบร้อยครับ จับได้แล้ว แต่ว่าขี่ไม่ได้เนี่ย ที่ขี่เรายังไม่ได้ craft มานะครับ รู้สึกว่าที่ขี่นี้จะต้อง craft ใน smithy นะครับ ตัวนี้ชื่อว่าเมกาเทเลียม มีซีเมนต์ มีไฟเบอร์ มีหนัง แล้วก็มีเหล็กที่หลอมแล้ว ผมว่าป่านเนี้ยเหล็กน่าจะได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราพาไอ้ตัวเนี้ยไปส่งที่บ้านก่อนดีกว่า เพิ่ม speed มันไปก่อนนะครับ speed ไปที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม นี่ไงถ้าเกิดว่าเป็นตัวธรรมดาเนี่ย เราจะสังเกตว่าค่าพลังมันจะขึ้นน้อย ตามพี่มา ตามมาตามมา มันจะตามผมทันหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไอตัวนี้น่าจะเป็นสายเวทเนี่ย พวกแมวพวกเนี้ยโหดอยู่ ทีหลังผมจะไม่ยุ่งกับมันอีกแล้ว เห็นว่าหน้าตามันน่ารักผมก็ไม่คิดเลยว่ามันจะโหดไงพวกแมวพวกเนี้ย อ่าโอเคทันผมอยู่นี่หว่า ลองวิ่งดูดิ วิ่งทันไหม ถ้าเราวิ่งมันไม่ทันนะครับ แต่ผมชอบไอเสือตัวนี้มากอะดูหน้าตามดิ หน้าตามนี่โคตรเท่อะ เฮ้ยอ่าสุดยอดมาก การจู่โจมอะไรพวกนี้ก็ดูแบบดูดัน ตามมาทางนั้นนี้ ข้างหน้ามีปีศาจต้นไม้ด้วย ปีศาจต้นไม้เนี่ยน่าจะอึดอยู่ เดี๋ยวลองฆ่าดูที่ฆ่าได้หรือเปล่าไม่รู้นะ เหมือนจะห้อยอะไรไว้ด้วยเนี่ย ไอตัวนู้นเป็นไงบ้าง ตามมาอยู่ มันห้อยศพคนไว้นี่หว่า โอ้โห เลเวลสี่ ลองดู ลองดูแล้วกัน โอ้โห ทีเดียวไม่ตายครับ สุดยอดมาก โคตรโหดเลยว่ะ จริงๆ damage ระดับนี้ไม่น่าจะรอดมาได้ครับเมื่อกี้ เดี๋ยวตอนนี้ผมมีติดนิดหน่อย อ่าโอเค ออกมาได้แล้ว ได้เป็นไม้นะครับกับแทสมา แล้วก็นี่ม้ายูนิคอร์น โอ้ มีแต่ตัวสวยๆว่ะ เฮ้ย ตัวนี้ ตัวนี้เหมือนจะเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ ชื่อว่าอะไรเนี่ย เป็นคล้ายๆกับเป็นภูตต้นไม้เนี่ย น่าจะอยู่ในเกมภาษาทั่วไปครับ โอเค แล้วก็อันนี้อะไร อันนี้เป็นสุนัขจิ้งจอก ผมจะต้องพาตัวนี้เข้ามาเก็บที่บ้านก่อนนะครับ ส่วนในพวกตัวอื่นนี่เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน เดินตามพี่มาเลย เข้ามาเข้ามาเข้ามา อ่าโอเค ตรงนี้ก็น่าจะปลอดภัยนะมั้ง อยู่นี่แหละ อย่าไปไหนนะเว้ย ออกไปนี่อันตรายนะ มีแต่สิงสารสัตว์โหดๆทั้งนั้นเลย ตัวนู้นอะไรเนี่ย ทีเล็กมาอีกแล้วเหรอ ทำไมทีเล็กนี่วันนี้รู้สึกว่ามันจะวุ่นวายเหลือเกินเนี่ย เฮ้ยม้ายูนิคอร์นตีไก่ตัวนั้นครับ อู้เรียบร้อยครับผม ชกตายคาที่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วย พี่ช่วยเอง กินให้หมด เราจะต้องล้างแค้นให้มันด้วยนะครับ ไอตัวนี้อีกตัวหนึ่ง มานี่เลยหมดแต่ง้างอยู่ เราได้เปรียบเรากัดก่อน จะว่าไปแล้วนี่แต่ละตัวก็จะมีระยะการโจมตีประมาณสักหนึ่งวินะครับ ถึงจะตีครั้งหนึ่ง แล้วก็ตัวแดงด้านหน้านี่ตัวใหญ่ว่ะ ตัวนี้น่าจะโหดเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นพวกแบบปีศาจ ชื่อว่าคาลิกเลเวลสี่สิบ ปล่อยไปแล้วกัน ไม่กล้าสู้ <laughs> จริงๆก็น่าจะสู้ได้แหละ แต่ปล่อยไว้ก่อน เผื่อจะได้มาจับกันนะครับ หลังจากที่มีอุปกรณ์ครบ อย่างนั้นวันนี้ก็ผมขอตัวนี้อีกตัวหนึ่งดีกว่า หน้าตามไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ โอเค สะสมคอลเลกชันหมานะครับ วิ่งหนีไปแล้วเนี่ย ไม่สู้ด้วย ต่อยเข้าไปครับ เรียบร้อย สุนัขจิ้งจอก เลเวลสิบหก กินอะไรไม่รู้เนี่ย ใส่เนื้อเข้าไปก่อน เดี๋ยวเนื้อไม่ไป ต่อด้วยเบอร์รี่ อ่าโอเคประมาณนี้ก็น่าจะอยู่มั้ง แล้วก็เดี๋ยวเอาเนื้อน่องมาด้วย เนื้อน่องเมื่อกี้มีสามสิบสามเอง แบ่งมาสิบหกนะครับ ใส่เข้าไป ค่าหิวเป็นไงบ้างกำลังลดลงมาเรื่อยๆนะครับ น่าจะใช้เวลาอีกแป๊บหนึ่ง โอเคครับเรียบร้อยครับจับเจ้าสุนัขจิ้งจอกนะครับได้แล้วขี่ได้หรือเปล่าไม่รู้ตัวเล็กขนาดนี้ขี่ไม่ได้นะครับ น่าจะประมาณแบบเป็นหมาสไตล์ไฮยีน่าหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้ ใน option มีเปลี่ยนชื่อ แล้วก็ข้อมูลของมันมีอะไรบ้าง มีปกติทั่วไปนะครับ น่าจะเป็นตัวที่แบบเลี้ยงไว้น่ารักเลยมั้ง เอาโอเคไปกลับบ้านกันดีกว่า part นี้ก็มาผจญภัยกันมากพอแล้ว เดี๋ยวพาไปเก็บให้ปลอดภัยก่อนนะครับรู้สึกว่า speed มันจะช้าเกินไปเนี่ย เพิ่ม speed ไปก่อนดิ สามร้อยยังช้าขนาดนี้ เอารูปแบบมาจากโดโด้หรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าไม่ใช่โดโด้ก็น่าจะเป็นแบบไอ้พวกอะไรอะเอเลน่าอะไรพวกนี้ครับตัวเนี้ย เดินช้ามากดูดิ ตามมาตามมา เอาให้มาอยู่กับไอ้เจ้าหมีควายนี่แหละ เดินเข้ามาเลย เหมือนจะมีด้านนอกอีกตัวหนึ่งด้วย อ่าโอเคปลอดภัยแล้วปิดประตูก่อน เรียบร้อยครับผมวันนี้ก็เราจับ ไดโนเสาร์นะครับกับ monster มาได้ประมาณสักสี่ตัวได้ รู้สึกว่าจะอยู่ด้านนอกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยไปเอาดีกว่า part นี้ก็เอาแค่นี้ก็แล้วกันโอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่ากันใน part นี้ก็เดี๋ยวเราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามลงใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ